ภูมิประเทศอย่างสงขลาเนี่ยเราก็ดูใช่ไหมมันก็คือแอ่งกระทะจริงๆ โดยเฉพาะยิ่งตัวเมืองหาดใหญ่นี้ก็คือ วอกอะคือกระทะ ทุกอย่างก็ไหลลงมากองอยู่ตรงก้นกระทะ ตอนนี้ก็ต้องไปนั่งแก้ไขแล้ว นะครับ ถนนมันเป็นอุปสรรคหรือเปล่า ถ้าถนนเป็นอุปสรรคจะทำยังไงจะให้ในส่วนแนวถนนนั้นต้องเป็นที่ระบายน้ำด้วยอะไรด้วยเราก็ต้อง แก้ไขปัญหากันนี้ก็ต้องมาดูมันรายละเอียดเยอะ พอระบายไปแล้วมันไปไหน ถ้าไปทะเลสาบสงขลาเกิดมีช่วงหนึ่ง น้ำทะเลมันหนุนมากกว่าไอ้ช่องรูถนนช่องเจาะถนน มันจะเป็นทางให้น้ำไหลกลับมาเข้าเมืองอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง ก็ต้องกรมทางหลวงก็ต้องไปดูอย่างละเอียด ทางเลี่ยงเมืองก็ต้องเริ่มคิดละเลี่ยงยังไง นะครับ แล้วทำให้มันเป็นคัน กันน้ำด้วยอันนี้เอาไว้รายละเอียดค่อยว่ากันนะ